สวัสดีค่ะ พบกับวิในรายการ Chill@Home ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารในบรรยากาศสบายๆ เหมือนรับประทานอาหารอยู่ริมระเบียงค่ะ อยู่กันที่นี่แล้วค่ะ ร้านเต่า at Terrace ค่ะ
นี้ต้องคิดถึงเธอหมดหัวใจ
ร้านเต่าเทอเรส ร้านอาหารยามค่ำคืน มีความโดดเด่นตรงที่บรรยากาศภายในร้าน และการตกแต่งร้านจะเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งภายในร้านประกอบไปด้วยโซนรับประทานอาหารถึง 2 โซนด้วยกันค่ะ คือโซนด้านหน้าจะเน้นบรรยากาศแบบ OpenAir เหมือนกับการรับประทานอาหารริมระเบียง สบายๆท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ส่วนภายในร้านเป็นห้องอาหารปรับอากาศ ใช้ไฟสีเขียวอ่อนๆ สบายตา ตกแต่งร้านด้วยแกลเลอรี่ภาพเก่าในสไตล์วินเทจ ผสมกับเฟอร์นิเจอร์หรูสไตล์โมเดิร์นค่ะ
เปล่าเปลี่ยวในใจกว่าทุกที แค่ในคืนนี้
ร้านเต่าเนี่ยเปิดมา 11 ปีนี้ปีที่ 11 นะคะ ก็เริ่มแรกก็ จะเป็นเต่าเฉยๆร้านเต่าเนี่ยมีความเชื่อทางคนจีนว่าเป็นเต่าเนี่ยเป็นสัตว์มงคลก็อยากให้ร้านอยู่นานๆเนาะ ก็เลย <laughs> ตั้งชื่อว่าร้านเต่า
ในคืนนี้ Oh baby
พอเสร็จเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็มาเพิ่มคำว่า Terrace เข้าไปเป็นเต่า at Terrace ก็คือ เพิ่มบรรยากาศสบายๆนั่งทานข้าว terrace นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ในแรงดึงดูดของเธอ
จุดเด่นที่ร้านก็ อันดับแรกเลยอาหารอร่อยแล้วก็ ราคาย่อมเยากันเองราคาถูก <laughs> แล้วก็บรรยากาศสบายๆค่ะนั่งคุยกันได้ตลอด
อยากให้รู้ตัวเอาไว้ว่า
เป็นบรรยากาศสบายๆแล้วก็จะเน้นอาหารค่ะแล้วก็ service ที่เป็นกันเองที่นี่ค่ะ
ฉันต้องการเธอที่สุด
เห็นภาพบรรยากาศของทางร้านไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเมนูเด่นๆของทางร้านจะมีอะไรกันบ้างค่ะ
บทเพลงนี้ไป
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่พาคุณผู้ชมมาอยู่กับเมนูแนะนำของทางร้านโอ้โหเยอะแยะมากมายรวมถึงน่ารับประทานมากๆเลยทีเดียวค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปรู้จักแต่ละเมนูก่อนเลยค่ะตอนนี้อยู่กับพี่หญิงเรียบร้อยแล้วค่ะต้องรบกวนพี่หญิงช่วยแนะนำแต่ละเมนูด้วยค่ะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเลยค่ะ
อันนี้ยอดข้าวโพดผัดกุ้งค่ะ
ค่ะ
อันนี้ทั่วไปแต่ว่าอร่อยที่กุ้งสด
เป็นกุ้งสดๆเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ส่วนเมนูที่ 2 จะเป็นลาบหมูทอด
เมนูถัดมาเลยค่ะ ค่ะ
ลาบหมูทอดร้านเรานี้จะแปลกจากร้านอื่น คือร้านอื่นนี้จะเป็นเมนูเป็นก้อนๆ
ค่ะ
เอาเนื้อหมูมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทรงเครื่องแล้วก็ไปทอด แต่ที่นี่จะทำเป็นแบบ ทานเล่นได้ด้วย ทานกับข้าวได้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยเพิ่มหนังหมูเข้ามาอีกนิดนึง เป็นสีสันด้วย แล้วก็ทานเล่นได้ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูเด่นเลยใช่ไหมคะ
เมนูเด่นค่ะมา
ค่ะ มาที่เมนูถัดมาเลยค่ะ
ค่ะ เมนูถัดมาเป็นยำร้านเต่าค่ะ อันนี้คือมีกุ้งสดปลาหมึกสด
ค่ะ
แล้วก็เนื้อไก่เอาไปทอด แล้วก็มายำใส่เนื้อมะม่วงเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันกับพริกทอด ค่ะ
ค่ะ แล้วเมนูนี้ล่ะคะ
อันนี้ยำผักบุ้งกรอบค่ะ จะเสิร์ฟเป็นแพ็กเกจคู่
ค่ะ
กับ ยำซีฟู้ดใส่พริกเผาน้ำพริกเผา
ใส่ ค่ะ
แล้วก็ ผักบุ้งชุบแป้งทอดค่ะ ทานคู่กันค่ะ
ค่ะ มาที่เมนูสุดท้ายเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย
เมนูสุดท้ายเป็นแป๊ะซะแกงส้มปลาช่อนทอดค่ะ
ค่ะ
เด่นที่สุดก็คือน้ำแกงส้มของเราจะข้น แล้วก็ปลาก็จะสดทุกวันค่ะ
เห็นว่าความพิเศษของทางร้านคืออาหารจะสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ อาหารก็น่ารับประทานมากๆ รวมถึงความสดใหม่ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกๆวันยังไงก็ วิต้องลองชิมกันแล้วเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมอาหารกันเลยค่ะพี่ขิงค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็น
ค่ะสำหรับที่ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ 14 ถนนศรีศรัทธานะคะ สะพานฉัตรไพฑูรย์นะคะ กลางเมืองอุดรเลยค่ะ แล้วก็สำรองโต๊ะได้ที่นะคะ 042-221-853 นะคะ
มาถึงคำถามสุดชิลไปกับร้านเต่าเทอเลสค่ะ คำถามมีอยู่ว่า เมนูเด่นของทางร้านมีชื่อว่าอะไร ระหว่างข้อ 1 ลาบหมูทอดกับยำผักบุ้งกรอบ หรือข้อ 2 ลาบหมูกับต้มแซ่บค่ะ ส่งคำตอบของคุณมาที่เบอร์ 0885571813 ค่ะ สำหรับผู้ที่ตอบถูกนะคะ รับของรางวัลดังนี้จากทางร้านไปเลยค่ะ
ต้านทานไม่ไหว ในแรงดึงดูดของเธอที่ทำให้ฉัน
มาเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่า ร้านพิโคราโรมาให้บริการอาหารสไตล์ใด คำตอบคือ ข้อ 2 ค่ะ สไตล์อิตาลี ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะ
อยู่หนใด อยากให้รู้ตัวเอาไว้ว่ามีใคร
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศของร้านอาหารสบายๆนะคะ รวมถึงรสชาติอาหารที่ถูกปากค่ะ หลายๆคนนะคะกำลังมองหาบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะ ร้านอาหารเต่าแอนเทอเรสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Chill@Home หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ทุกๆวันเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะ
งหาเลยเหตุผล ที่ทำให้ฉันต้องเสียอาการต้านทานไม่ไหว ในแรงดึงดูดของเธอที่ทำให้ฉันพ้าไป เปล่าเปลี่ยวในใจกว่าทุกที แค่ในคืนนี้